ราชาลูกหนังทั่วโลกร่วมมือกับเพจเลิฟหงส์แดงขอเสนอ 6 วิธีเอาชนะ VAR ที่ไม่ชอบมาพากลในพรีเมียร์ลีกของลิเวอร์พูล วิธีเอาชนะความไม่ชอบมาพากลในพรีเมียร์ลีก รู้หรือไม่ลิเวอร์พูลคือสโมสรที่เป็นแชมป์แฟร์เพลย์ของพรีเมียร์ลีกมาตั้งแต่ฤดูกาล 2016 ถึง 2017 เอาให้ละเอียดคือตั้งแต่เจอร์เก้น คล็อปป์คุมทีมแบบเต็มฤดูกาล ลิเวอร์พูลเป็นทีมที่สะสมใบเหลืองและใบแดงน้อยที่สุดในแต่ละฤดูกาลมา 4 ปีแล้ว จนถึงปัจจุบันก็ยังนำเป็นจ่าฝูงแฟร์เพลย์อยู่ แม้จะได้ขึ้นชื่อว่าเป็นทีมที่เล่นฟุตบอลสไตล์เฮฟวี่เมทัลวิ่งเพรสซิ่งใส่คู่แข่งอย่างบ้าคลั่ง พวกเขากลับถนอมเพื่อนร่วมอาชีพอย่างน่าประหลาดใจ แต่สิ่งที่น่าแปลกใจยิ่งกว่าก็คือ ความแฟร์เพลย์ของพวกเขาไม่ได้มีคุณค่าในสายตาผู้ตัดสินเลยหนำซ้ำลิเวอร์พูลมักกลายเป็นเหยื่อของการตัดสินที่ไม่เป็นมาตรฐาน โอเคเราจะไม่ใส่ร้ายเรื่องใต้โต๊ะหรือการล็อกผลโดยไม่มีหลักฐาน แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือแชมป์แฟร์เพลย์ของลีกนี้โดนคำตัดสินค้านสายตาประชาชีซ้ำแล้วซ้ำเล่า และยิ่งคล็อปออกปากบ่นมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งเจอคำตัดสินที่งงงวยบ่อยขึ้นเท่านั้น แต่ทุกคนรู้แฟนคลับรู้ ไม่มีทางเลยที่ลิเวอร์พูลจะเรียกร้องให้เปลี่ยนกฎอะไรได้ ไม่ว่าจะเป็นมาตรฐานของการใช้ VAR การเลื่อนเกมการแข่งขันสำหรับทีมที่เป็นตัวแทนลุยยุโรป หรือการให้เปลี่ยนตัวสำรองได้ 5 คน เพื่อรักษาสภาพร่างกายผู้เล่น ไม่มีสักอย่างที่เขาจะรับฟัง และเมื่อเป็นเช่นนั้น เกมฟุตบอลต้องดำเนินต่อไป ลิเวอร์พูลจำเป็นต้องปรับเปลี่ยนบางอย่าง เพื่อเอาตัวรอดในสมรภูมิที่ผู้ตัดสิน กลายเป็นปัจจัยสำคัญต่อผลการแข่งขัน ข้อความระหว่างบรรทัดต่อไปนี้ คือไอเดียที่คล็อปอาจใช้งาน หรือควรลองนำไปใช้ ตั้งใจฟังกันให้ดี 1. อย่ายืนแนวเดียวกับแนวรับ ยืนต่ำกว่าและวิ่ง ถ้าสังเกตให้ดี 2 ทีมที่ใช้ศูนย์หน้าความเร็วสูงคือลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ซิตี้กำลังประสบปัญหาผลิตสกอร์ได้ไม่เท่าที่เคย หลายต่อหลายครั้งที่ตัวจี๊ดอย่างราฮิมสเตอร์ลิงซาดิโอ มาเน่ โมฮาเหม็ด ซาลาห์ถูกจับล้ำหน้า โดยความต่างของปลายเล็บหรือขนรักแร้ไม่ถึง 5 เซนติเมตร การจับภาพของผู้ตัดสินในห้อง VAR Room จากการจับภาพของผู้ตัดสินในห้อง VAR Room ในการใช้ VAR ผู้ตัดสินต้องกดหยุดภาพที่กำลังจะออกจากเท้าของผู้ส่งบอลด้วยตัวเอง จากนั้นก็ลากเส้นเทียบจากส่วนที่ยื่นที่สุดของผู้เล่นฝ่ายรุก ไปเทียบกับแนวรักแร้หรือสะโพกของผู้เล่นฝ่ายรับคนสุดท้าย ปัญหาก็คือภาพที่ถูกกดหยุดนั้นอาจส่งผลให้ตัวรุกล้ำหรือไม่ล้ำได้เลย ตรงนี้ไม่มีมาตรฐานใดจะการันตีความแม่นยำของผู้ใช้ VAR ได้ และอีกปัญหาที่ถกเถียงกันมากก็คือ มาตรฐานของการตีเส้นและมุมกล้องที่เอียงๆทำให้มองยากไม่ชัดเจน เพื่อที่จะแก้ไขปัญหานั้น ลีกเอเรดิวิซีลีกฟุตบอลสูงสุดของเนเธอร์แลนด์ได้ออกกฎเพิ่ม Lineman's Call ให้เส้นสีฟ้าที่เป็นเส้นกำกับลายของตัวรับ มีความยาว 5 เซนติเมตร และเส้นสีแดงที่เป็นตัวบอกว่าล้ำหน้า มีความยาว 5 เซนติเมตร หากสองเส้นนี้มาชนกัน VAR จะไม่ตัดสินใจ และยึดการตัดสินของไลน์แมนเป็นหลัก ที่เขาใช้วิธีนี้ก็ด้วยเหตุผลที่ว่าระยะ 5 เซนติเมตรนั้นไม่ได้สร้างความได้เปรียบให้แก่ผู้เล่นตัวรุก และเป็น error ของไลน์แมนที่ยอมรับได้ หากมีการใช้กฎดังกล่าว ประตูของมาเน่และซาลาห์จะไม่ถือว่าเป็นล้ำหน้า ถ้าว่าความเปลี่ยนแปลงนี้ไม่เกิดขึ้นในชาตินี้ เอ้ย ในเร็วๆนี้แน่นอน ลิเวอร์พูลควรจะปรับเปลี่ยน โดยการให้กองหน้ายืนต่ำกว่าไลน์แมนตัวรับนิดหน่อย แล้วใช้วิธีวิ่งแข่งเอา แต่หากกังวลว่าวิธีนี้จะทำให้กองหน้าของเราเจ็บแฮมสตริง ดังนั้นจึงมีอีกวิธีมาเสนอ 2. False Offside Player ลิเวอร์พูลถนัดกับการใช้ False Player หรือตำแหน่งหลอกอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็น False Nine False Fullback แท้จริงก็คือ Wing Back False One โกที่ออกมาเล่นเป็นกองหลังคนที่ 5 มันจะแปลกอะไรถ้าลิเวอร์พูลจะลองใช้ล้ำหน้าหลอก ไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ลิเวอร์พูลเคยประสบความสำเร็จกับวิธีนี้มาแล้วนะครับ คงจำกันได้ในเกมที่เอาชนะเวสต์แฮมไป 2-1 มาเน่ซาร่าและเทรนต์ต่างอยู่ในตำแหน่งล้ำหน้า ซึ่งเกิดจากการดันขึ้นสูงของแผงแนวรับเวสต์แฮม พวกเขาไม่ทันได้ระวัง จอมจ่ายจอมเจ็บเซอร์ดานชากิรีและนักวิ่งทะลุหลอดดิโอโก้ โชต้าทำให้เกิดการจ่ายทะลุช่องจนกลายเป็นประตูแบบไม่ต้องเช็ค VAR 3. ทำตัวให้เป็นส่วนหนึ่งของกรอบเขตโทษ ในเกมที่พบกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดแฟนบอลพรีเมียร์ลีกได้เรียนรู้กฎใหม่ ที่ต่อให้คุณจะดูบอลมา 50 ปี ก็จะไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อน แม็กเบอร์นี่กำลังจะเลี้ยงบอลเข้าเขตโทษ ลูกบอลอยู่หน้าเขต รวมถึงเท้าที่ครอบครองบอลด้วย ฟาบินโยเห็นดังนั้นจึงพุ่งเข้าสไลด์ที่บอล ผู้ตัดสินเห็นดังนั้นด้วยประสบการณ์ตลอดเส้นทางอาชีพ เขาจึงเป่าให้ลิเวอร์พูลเสียฟาวล์พร้อมกับสั่งให้เชฟฟิลด์ได้ลูกฟรีคิกในระยะประชิดกรอบเขตโทษ แต่เดี๋ยวก่อน VAR เรียกเช็ค เปล่า ผู้ตัดสินในห้อง VAR ไม่ได้มีอำนาจเช็คว่าฟาวล์หรือไม่ พวกเขาขอเช็คว่าฟาบินโยฟาวล์ในกรอบเขตโทษ หรือไม่ต่างหาก ซึ่งแน่นอนเขาบอกว่าเป็นการฟาวล์ในกรอบเขตโทษ เพราะเท้าของฝ่ายรุกเหยียบเส้นกรอบเขตโทษอยู่ จึงถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของเขตโทษแล้ว คุณพระ Amazing England ในเกมต่อๆไปคล็อปควรลองใช้เทคนิคนี้ดูให้มาเน่ซาลาโชตายืนเอาเท้าเหยียบเส้นกรอบเขตโทษแล้วชิ่งบอลกันแถวนั้นจนกว่าจะมีใครมาเตะขาล้มลองดูซิว่าจะได้จุดโทษไหม 4. ฝึกท่าพิเศษ ถ้าทั้งหมดที่กล่าวมานั้นมันฝืนตัวตนผิดธรรมชาติไม่ถนัดแล้วล่ะก็ขอเสนอสุดยอดทางเลือกไม่ล้ำหน้าแน่นอน ปัญหาที่บ๊อบบี้มาเน่ซาร่าเจอเหมือนกันก็คือพวกเขามีส่วนที่ยื่นออกไปให้ VAR จับผิดได้แล้วถ้าไม่มีอะไรยื่นล่ะ โชคไม่ดีเท่าไหร่ที่นักเตะลิเวอร์พูลไม่สามารถถอดแขนเล่นได้เอามือไพล่หลังก็ยังติดหัวไหล่ มาเน่หันหลังให้ประตูยืนเอียงไปด้านหลังทำให้ล้ำหน้าแต่ถ้ายืนแบบในรูปนี้ไม่ล้ำแน่นอน 5. ยื่นเท้าล่อเท้าลิเวอร์พูลเป็นทีมที่ได้จุดโทษน้อยมากๆด้วยสไตล์ของซาร่าที่เสียบอลค่อนข้างยากและล้มยากบอลมักจะอยู่ค่อนข้างติดเท้าเกินไป การจะทำซาร่าล้มได้คู่แข่งต้องดึงไหล่กระชากคอซึ่งผู้ตัดสินมักมองว่าเป็นการปะทะที่นุ่มนวลและไม่เป่าฟาวล์ จากการศึกษาจากเทปการแข่งขันของผู้เชี่ยวชาญซาร่านั้นอ่อนเรื่องนี้เกินไป วิธีที่จะทำให้ลิเวอร์พูลได้จุดโทษบ่อยขึ้นนั้นมีอยู่ 4 สเต็ป 1. เลี้ยงบอลเข้าไปในกรอบเขตโทษหันหน้าเข้าหาคู่ต่อสู้ 2. เมื่อเผชิญหน้ากันอย่าหวงบอลให้เตะบอลไปข้างหน้านิดหน่อย 3. จังหวะที่คู่ต่อสู้เผลอคิดว่าอยู่ในระยะเคลียร์บอลตาของเขาจะจดจ้องที่ลูกบอล ให้ผู้เล่นฝ่ายรุกยื่นขาไปสัมผัสบอลนิดหน่อยจะเปิดปุ่มสตั๊ดก็ได้ให้พอดีกับจังหวะที่อีกฝ่ายหวดขามาเคลียร์บอล 4. ไม่ว่าจะโดนเตะปลายเล็บหรือเราอาจจะเตะเขาก็ตามผู้ตัดสินจะมองว่าฝ่ายรุกสัมผัสบอลก่อนโดยไม่สนใจธรรมชาติของการเคลียร์บอลอะไรทั้งนั้นและจะเป่าจุดโทษในทันทีเหมือนที่เกิดขึ้นในรูปนี้ 6. ยืดอกพกรูป โชคดีอย่างหนึ่งพรีเมียร์ลีกเต็มไปด้วยบทเรียนน่าจำแล้วนำไปใช้มากมายมีบางทีมที่ทำบางอย่างแล้วได้ผลดีไม่เสียฟาวล์หรือบางครั้งก็ช่วยให้ทีมได้เสียฟาวล์ ยกตัวอย่างเช่น ผู้เล่นทุกทีมควรพกรูปเหล่านี้ไว้ขอความรู้บรรดาอาจารย์ฟาวล์ที่ไม่ฟาวล์แถมได้จุดโทษนั้นเขาทำกันยังไงโดยเฉพาะห้อง VAR ในแอนฟิลด์เราควรแปะ2รูปนี้เอาไว้ให้กรรมการดูเป็นตัวอย่างด้วย ถ้าใครสักคนที่ฟังบทความนี้แล้วรู้จักกับเจอร์เก้น คล็อปป์เป็นการส่วนตัวรบกวนเอาวิธีต่างๆเหล่านี้ไปบอกแกด้วย ถ้าทำได้หมดทุกข้อรับรองว่า จะเอาชนะ VAR ได้ เปล่าหรอกครับรับรองว่าได้ย้ายไปลีกใหม่สมใจแน่นอน อาโนฟันธงพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้มีลุ้นแชมป์กันถึง 6 ทีม เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนยอมรับว่าการแข่งขันในเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลนี้เป็นอะไรที่ยากสุดๆเพราะมีถึง 6 ทีมที่ได้ลุ้นแชมป์กันจนนัดสุดท้ายเลยทีเดียวตอนนี้ลิเวอร์พูลกำลังถูกวิจารณ์อย่างหนักว่าไม่สามารถระเบิดฟอร์มแจ่มออกมาได้เหมือนฤดูกาลก่อน ซึ่งแน่นอนว่ามันเป็นเรื่องยากขั้นสุด เพราะการนำโด่งจนคว้าแชมป์แบบนั้น มันไม่ใช่ว่าจะได้เห็นกันบ่อยๆซะที่ไหน เจ้าหนูเทรนกล่าวผ่านเว็บไซต์สโมสร อย่างไรก็ตามผมยอมรับว่าฤดูกาลนี้มีเรื่องน่าประหลาดใจเกิดขึ้นมากมาย ทั้งเรื่องผลการแข่งของลิเวอร์พูล เรื่องวิกฤตนักเตะเจ็บจนล้น รวมถึงการได้เห็นทุกทีมในลีกสามารถแพ้หรือทำแต้มหล่นกันรัวๆ ได้เท่าเทียมกันหมด ฉะนั้นหากทีมไหนตั้งเป้าหมายอะไรไว้แล้วก็ ผมถือว่าพวกเขามีโอกาสทำสำเร็จทั้งหมด ขณะที่ 2-3 ปีก่อน มีเพียงลิเวอร์พูลกับแมนซิตี้ที่ขับเคี่ยวกันแย่งแชมป์จนถึงโค้งสุดท้าย แต่ฤดูกาลนี้นะเหรอ ผมกล้าฟันธงเลยว่า มีประมาณ 6 ทีมที่ดีพอที่จะชูถ้วย ฉะนั้นมันจึงเป็นปีที่ยากสุดๆสำหรับลิเวอร์พูล แต่สุดท้ายก็ต้องวัดกันจนถึงนัดที่ 38 อยู่ดี อย่ารีบตัดสินอะไรให้มันเร็วเกินไปเลย แม็กก้าเชื่อฟีมิโนยังสำคัญกว่าโชตา สตีฟ แม็กมานามานอดีตกองกลางของลิเวอร์พูลมองว่าเจอร์เก้น คล็อปยังคงให้ความสำคัญกับโรแบร์โต้ ฟีร์มีโน่มากกว่าดิโอโก้ โชตา กองหน้าทีมชาติบราซิลมีปัญหาในเรื่องของการทำประตูในซีซั่นนี้ ตรงข้ามกับโชต้าที่พังตะข่ายได้อย่างต่อเนื่อง จนมีกระแสเรียกร้องให้มีการดรอปฟีร์มีโน่เพื่อหลีกทางให้ตัวรุกทีมชาติโปรตุเกสที่กำลังร้อนแรงได้ลงเล่นมากกว่า อย่างไรก็ตามทางแม็กมานามานมองว่าทักษะของฟีร์มีโน่มีความหลากหลายมากกว่า และในมุมมองของคล็อปน่าจะยังมองว่าสำคัญกับทีมมากกว่าด้วยในระบบ 3 ประสานร่วมกับซาดิโอ มาเน่และโมฮาเหม็ด ซาลาห์ ผมยังคงคิดว่าเจอร์เก้น คล็อปชอบที่เขาสามารถพึ่งพาฟีร์มีโน่ มาเน่และซาลาห์ในช่วงเวลานี้ แม็กมานามานกล่าว แม้สิ่งที่โชต้าทำได้จะยอดเยี่ยมมากๆก็ตาม ผมคิดว่าโชต้ายังจะเป็นคนที่หลุดออกจากทีมในตอนนี้ ถ้าเขายังรักษาฟอร์มได้แบบนี้ต่อไป อาจจะมีโอกาส แต่ทีมได้แชมป์ลีกจาก 3 แนวรุกชุดนี้ ดังนั้นเขารู้ว่าสามารถเชื่อใจ 3 คนนี้ได้อย่างเต็มที่ ไม่เกี่ยวกับดราม่า พอตเตอร์ชี้ไบรตันสมควรแบ่งแต้มกับลิเวอร์พูล เกรแฮม พอตเตอร์กุนซือของไบรตันเชื่อว่าทีมของเขาสมควรที่จะแบ่งแต้มกับลิเวอร์พูลในเกมพรีเมียร์ลีกนัดล่าสุดเมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมา ตามรายงานจาก BT Sport ดิโอโก้ โชต้ายิงให้ทีมเยือนออกนำไปก่อน 1-0 ในนาทีที่ 60 ก่อนที่ปาสกาล กรอสจะมายิงลูกจุดโทษปิดท้ายจากการตัดสินของ VAR ช่วยให้ทีมนกนางนวลรอดพ้นจากความพ่ายแพ้ไปได้ ฟอร์มการเล่นของเรายอดเยี่ยม เราทำได้ดีมากๆ เราทุ่มเทอย่างมากในเกมนี้ เมื่อคุณลงเล่นกับคู่แข่งระดับท็อปแบบนี้ คุณต้องมีความกล้า ดุดัน และมีบุคลิกภาพ เราสร้างโอกาสได้ และเราสมควรจะได้แต้ม เพราะฟอร์มการเล่นของเรา เกมนี้มีดราม่ามากมายในช่วงทดเวลาบาดเจ็บ แต่ก็ต้องให้เครดิตกับปาสกาล เขาเป็นคนที่มีคาแรคเตอร์ เป็นที่พึ่งพาของทีม และผมก็ดีใจกับเขา พอตเตอร์กล่าว ลิเวอร์พูลจะต้องไปเยือนแอสตันวิลล่าใน FA คัพรอบที่ 3 หงส์แดงจับสลากพบกับสโมสรจากมิดแลนด์ในการประกบคู่เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาสำหรับเกมในรอบต่อไป ที่มีกำหนดจะลงเล่นในช่วงสุดสัปดาห์ระหว่างวันที่ 9 ถึง 10 มกราคม 2021 หากชอบใจคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ